สวัสดีค่ะ หลังจากที่หลายๆคนนะคะ ถามทรายเข้ามาเรื่องการออกกำลังกายนะคะ แล้วช่วงนี้บวกกับว่าเราแบบไม่สามารถออกไปยิมไป fitness ได้ใช่ไหมคะทรายก็เลยจะมา ออกกำลังกายให้ดูกัน มีคนถามทรายเข้ามาแบบเรื่องการออกกำลังกายต่างๆว่าทรายออกแบบไหนบ้างออกยังไงบ้างใช่ไหมคะก็วันนี้ก็เลยจะมาออกท่าพื้นฐานที่ทรายแบบว่าที่ทรายคิดว่าทุกคนอะออกได้เนาะวันนี้ทรายก็จะมาออกกำลังกายส่วนของหน้าท้องให้เพื่อนๆดูกันเนาะว่าก็จริงๆการออกกำลังกายอะทรายก็จะแบ่งถ้าเป็นความส่วนตัวของทรายเลยนะทรายจะแบ่งเป็นวันๆไปว่าอย่างสมมติว่าวันจันทร์เราจะออกหน้าท้องวันอังคารเราจะออกขา วันพุธเราจะออกแขนอะไรเงี้ยทรายก็จะจัดตารางเป็นอย่างงี้ทรายก็แบบไม่ได้ fix ตายตัวนะบางวันก็ออกแบบรวมหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่คือวันนี้ทรายก็จะมา สอนท่าการออกกำลังกายเกี่ยวกับหน้าท้องเนาะคือสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองมีพุงมีชั้นอะไรเงี้ยก็ท่าพวกเนี้ยก็จะสามารถทำให้หน้าท้องเรากระชับได้มากขึ้นนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยท่าที่ทรายจะสอนวันนี้ก็จะเป็นท่าที่แบบ basic เริ่มต้นเนาะคนที่แบบไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ทรายก็จะมาสอน basic ไปก่อนแล้วถ้าสมมติเรา มันดีขึ้นมันโอเคทุกคนทำได้แล้วเราก็จะมาสอนท่า advance เพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกที่ทรายจะเริ่มวันนี้นะคะก็คือ plank นะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินเคยเห็นการทำมาแล้วนะคะก็จริงๆมันก็เป็นท่าที่ถือว่าง่ายที่สุดนะคะแต่ว่าต้องใช้ความอดทนเนาะต้องเก่งหน้าท้องแล้วก็ อดทนแข่งกับเวลาถ้าสมมุติใครที่ยังไม่เคยเริ่มไม่เคยทำเลยนะคะทรายแนะนำว่าสัก30วิก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่ามันเบาไปอะไรเงี้ยเราค่อยๆเพิ่มเป็น40 45 1นาทีอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้ทรายก็จะเอา45วินาทีนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกัน เดี๋ยวนะขอตั้งเวลาจับเวลา ก็ท่าแพลงนะคะตั้งศอกให้ตรงกับหัวไหล่อย่างนี้เนาะให้มันตรงเป็นฉากนะคะแล้วก็ห่างกันประมาณหนึ่งช่วงอกเราเนี่ยแหละค่ะเอาแบบ รู้สึกว่าพอดีอะไม่ห่างมากและไม่แคบเกินไปนะคะ หงายมือขึ้นหรือคว่ำมือลงก็ได้แล้วก็ตั้งเท้าขึ้นแล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างนี้นะคะไม่กดมากไปหรือไม่แอนมากไปอย่างนี้เนาะตรงๆอย่างนี้เพื่อที่เราจะได้เกร็งหน้าท้องนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากัน แค่พูดก็เหนื่อยแล้ว1 2 3ช่วงแรกๆเราก็จะทนได้นะคะแต่พอเซตที่2หรือเซตที่3เราก็จะ เริ่มทรมานมากขึ้นนะ หน้ามองตรงได้ก็จะดีนะคะทุกคน เกร็งหน้าท้องไว้ถ้าไม่เกร็งเราจะปวดหลังนะ10วิสุดท้าย โอเค ครบนะคะ ก็ ในเมื่อเราทำเซตครั้งที่1เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะมีเวลาพักให้ตัวเองได้สักประมาณ 15 ถึง 20 วินาทีนะคะ แล้วแต่ความหอบของแต่ละคนเนาะ แล้วก็มาเริ่มเซตที่2กัน ทรายก็จะเอาทีละท่าให้ครบ3เซตก่อน จะง่ายต่อการจำเนาะ เดี๋ยวมาเซตที่2กันเลยค่ะ 1 2 3 45 วิทำไมมันผ่านไปนานจัง 10 วิ 5ครบ เซตที่2เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักสักประมาณ 15 ถึง 20 วินาทีนะคะ ถ้าใครแบบไม่รู้จะจับเวลายังไงก็ทำไปพร้อมๆกับทรายได้เลยเนาะ คลิปนี้น่าจะใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงแหละ แต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ นี่เหงื่อออกเลย ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ทรายก็ไม่ได้ไป fitness มาเลยนานแล้วอะประมาณ 2-3 เดือนได้ก็มีออกกำลังกายอยู่ที่บ้านบ้างมีเวทบ้างอะไรเงี้ย คนเราพอไม่ได้ไปออกกำลังกายนานๆร่างกายเราจะ กล้ามเนื้อเราจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมอะจะทำได้ไม่เยอะเท่าเดิมอะไรเงี้ย จากเมื่อก่อนที่จะแบบจะฟิตมากเลยนะจะแบบ มวยซิทอัพเข้าคลาสได้แบบ3คลาสแบบ2ชั่วโมงต่อกันอะเล่นได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ แค่ชั่วโมงเดียวก็รู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วอะ เหมือนเราไม่ได้ออกนานกล้ามเนื้อเรามีความแข็งแรงน้อยลงนะคะ เดี๋ยวมาเซตที่3กันต่อเลยค่ะ เหงื่อตกแล้วจ้าท่าแรก 1 2 3ลืมกดจับเคี้ยวอ่ะ 15 วิ โอเคค่ะท่าแรกเราก็ครบ3เซตแล้วนะคะแล้วก็พักเหมือนเดิม 15-20 นาทีเราก็จะมาเริ่มท่าที่2กันนะคะเดี๋ยวพักแป๊บนึง เหงื่อออกนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มท่าที่2กันนะคะท่านี้มีชื่อว่า Flutter Kick นะคะก็จะเป็นนอนหงายไปเลยค่ะทุกคน ถ้าใครแบบกลัวเจ็บก้นกบก็เอามือรองได้นะคะ ยืดขาตรงอย่างนี้นะคะแล้วก็ ยกขาขึ้นตีสลับกันนะคะแต่ว่าขาห้ามแตะพื้นนะคะแบบนี้ อย่างนี้ นะคะท่านี้จะได้ตรงหน้าท้องส่วนล่างซึ่งส่วนเนี้ยเป็นปัญหาของผู้หญิงมากๆซึ่งทรายก็ยังมีอยู่เนาะเป็นหน้าท้องส่วนล่างตรงนี้นะคะก็ มาเริ่มกันเลยแล้วก็จะนับซ้ายขวาเท่ากับ1นะคะนับทั้งหมด15ครั้งนะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15พยายามอย่าให้ขาแตะพื้นนะคะแล้วถ้าเรายิ่งทำช้าเราจะยิ่งเก่งนานทุกคนมันก็จะยิ่งได้เยอะนะคะไม่ต้องทำเร็วมากก็ได้เนาะ พักแป๊บนึงเราอย่ามาเซตที่2กัน มาเริ่มเซตที่2กันเลยนะคะ ซ้ายขวานับ1นะทั้งหมด15ครั้งค่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 9 10 12 14 15เอ๊ะเก่งหน้าโลมากเลยตรงนี้เนาะ หอบอยู่นะ ทำท่าพวกนี้เราจะชอบเจ็บตรงก้นกบตรงนี้นะคะถ้าใครแบบเจ็บมากก็หาอะไรมาลองอีกทีนึงก็ได้แต่ใช้มือรองนะคะ มาเซตที่3กันค่ะ1 2 3 4 3 14 15ให้พักนะคะครบเซตที่3แล้ว แล้วก็มาท่าที่3นะคะ เป็นท่า leg raise นะคะ ก็จะได้หน้าท้องช่วงล่างเหมือนเดิมนะคะ มา เดี๋ยวทรายก็จะเอาหน้าท้องช่วงล่างให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นอน ถ้าใครกลัวเจ็บก้นกบก็เอามือรองไว้นะคะ เมื่อกี้เรายกขาทีละข้างใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเป็นยกขาคู่นะคะ ทุกคน ยกขึ้นมาตั้งฉากเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ลง แต่เวลาลงอ่ะ ห้ามโดนพื้น แล้วก็ยกขึ้นมาใหม่ อย่างนี้นะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ มาเริ่มกัน 1 2 3 3ครบแล้วค่ะทุกคน15 ครั้ง เซตแรกท่านี้ก็จะแบบ ล้าวๆนิดนึงนะ โอ้ ไหวยัง เซตที่2เลยไหมคะ มา ถ้าใครยังรู้สึกว่าตัวเองยังไปต่อไม่ไหวก็พักก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ สายเซตที่2อาจจะยังได้อยู่แต่เซตที่3อาจจะต้องพักอีกสักหน่อย มาค่ะ 1 2 3 10 11 3 14ขอพักแป๊บหนึ่ง เราก็จะมาเริ่มเซตที่3กันต่อเลยนะคะ หอบแล้วจ้า มา เซตที่3ก็จะเริ่มยกไม่ขึ้นกันหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคนที่ทำเราก็พยายามให้ แบบฝืนร่างกายให้ได้มากที่สุดอะการออกกำลังกายที่ดีคือการฝืนร่างกายให้รู้สึกว่าแบบทรมานนะคะ แล้วมันจะได้ผลดีนะทุกคน มาเริ่ม 1 2 3 12 23 4ครบเซต3แล้วนะคะพักก่อนนะคะ ใจเต้นแรงมากเลยทุกคนนี่เพิ่งท่าที่3เองนะ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ท่าที่4กันนะคะก็จะเป็นท่าที่แบบไม่ได้เหนื่อยมากแบบเมื่อกี้แล้วเราจะให้พักท่าหนึ่งนะคะเป็นท่าที่จะได้หน้าท้องด้านข้างตรงนี้นะคะ มันทำให้เอวเราคอดขึ้นนะคะมาเริ่มจากท่าที่4ท่านี้ง่ายนะแต่ว่ามันไม่ยากนะคะนอนหงายเลยค่ะเหมือนเดิม ตั้งเข่าขึ้นนะคะ อย่างนี้ เอามือวางข้างลำตัวนะคะ เราจะนับซ้ายขวาเท่ากับ1เหมือนเดิมนะคะก็คือทำอย่างนี้นะเอียงตัวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ยกตัวขึ้นมาหนึ่งนี้นับ1ยกตัวขึ้นมา นับ2อย่างนี้นะคะทั้งหมด15ครั้งนะคะจะได้หน้าท้องด้านข้างนะคะ เซตที่1นะคะเริ่มกันเลยเนาะ1 2 3 1 2 15เซตเนี้ยถ้าเรายก คอไม่ดีอ่ะเราจะปวดคอนะคะทรายก็เป็นบางที ต้องพยายามเกร็งหน้าท้องอย่าเกร็งคอนะคะทุกคน ปวดคอ มาค่ะเซตที่2กันนะเริ่มกันเลยค่ะ1 2 3ใส่เริ่มปวดคอละ โอ้15เซตที่2เสร็จแล้วนะคะพักแป๊บหนึ่ง โอ้ คอ เรามาเริ่มเซตที่3กันต่อเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าปวดคอนะคะให้เอามือไว้อย่างนี้แล้วเรายกขึ้นมาแล้วก็สลับ ทีละข้างอย่างนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าปวดคอมากอะเนาะ มาค่ะ1 2 3 โอ้15ครบเซตที่3แล้วนะคะพักแป๊บนึง ตอนนี้ก็ครบ3เซตแล้วนะคะในท่าที่4ของเราเนาะก็ผ่านไปแล้ว4ท่า เริ่มหอบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เหลืออีกไม่กี่ท่าเองอีก2ท่านะคะก็ การออกกำลังกายครั้งหนึ่งนะคะควรจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 ท่าเนาะแล้วแต่ความเหมาะสมของร่างกายแต่ละคนนะคะถ้าใครรู้สึกว่า ยัง ร่างกายยังไม่ได้แข็งแรงมากขนาดนั้นก็อาจจะเริ่มจากแค่แบบวันละ3ท่า4ท่าก่อนก็ได้นะคะแต่วันนี้ทรายจะออกทั้งหมด6ท่านะคะมาเดี๋ยวเรารอต่อท่าที่5กัน เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มท่าที่5กันนะคะท่าที่5ถ้าใครไม่มีดัมเบลใช้เป็นขวดน้ำขวดใหญ่ก็ได้เนาะเพื่อเพิ่มน้ำหนักในการเหวี่ยงให้เรานะคะ มาเริ่มท่านี้กัน ท่านี้จะชื่อว่าท่า Russian twist นะคะก็คือ เราก็จะเกร็งหน้าท้องนะคะให้อยู่ประมาณนี้ถ้าใครยังรู้สึกว่ายกขาไม่ไหวอะวางเท้าได้นะคะแล้วก็เอนตัวมาอย่างนี้แล้วก็ทวิตอย่างนี้นะคะซ้ายขวาถ้าใครรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็ยกขาขึ้นอย่างนี้แล้วก็ทวิตซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ซ้ายขวานับหนึ่งเหมือนเดิมทั้งหมด15ครั้งค่ะมาเริ่มกัน เดี๋ยวเซตแรกจะยกขาก่อนละกันทรายรู้สึกว่าถ้าคนที่เรารู้สึกว่าถ้าเราแบบอยากท้าทายตัวเองมากขึ้นก็เซต1เซต2อาจจะยกขาก่อนก็ได้แล้วเซต3รู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยก็ค่อยวางเท้าก็ได้นะคะ มาค่ะเริ่มกัน 1 2 3ถอยตัวมาเอ็นตัวมาข้างหลังด้วยนะคะแล้วก็ยกขาขึ้นอย่างนี้เนาะ1 2 3 4 8 9 11 12 โอ้เซตแรกผ่านไปนะคะทุกคน ถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกตึงนะคะให้เราเหยียดหน้าท้องได้โดยการ นั่งทับอย่างนี้นะทับส้นนะคะแล้วก็ยืดไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะจะช่วยยืด กล้ามเนื้อของเรานะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งคือนอนคว่ำลงไปอย่างนี้ แล้วก็ดันศอกดันแขนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ยืดหน้าท้องแหงนหน้าขึ้น จริงๆเราควรทำระหว่างออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายเสร็จนะคะเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อเราแบบตึงมากเกินไปเนาะอย่ามาเซต2กันต่อเลยค่ะ ค่ะเซตที่2ค่ะ ใครไม่ไหวก็วางเท้าได้เลยนะถ้าใครไหวก็ยกขึ้นนะคะ 4 15 5โอ้ เซตที่3มาต่อเลยไหมไหวกันไหมคะ มาเซตที่3กันเลย ไม่ไหวก็วางขาเลยนะคะทุกคน 12 ขาจะตกก่อนนะ ตกก่อนทีนึง ท่าที่5ก็ ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาท่าสุดท้ายเนี้ยมันก็จะกึ่งกึ่ง weight แล้วก็ cardio ผสมกันไปนะคะก็ จะได้เป็นการ cardio หน้าท้องไปด้วยนะคะท่าสุดท้ายนี้จะเป็นท่าที่ทรายรู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดจะเลยจะเก็บไว้ท่าสุดท้ายนะคะทุกคน เดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่ง มาค่ะแล้วก็มาท่าที่6ท่าสุดท้ายในวันนี้ของเราแล้วนะคะก็คือท่า mountain นะคะท่านี้จะเป็นเหมือนกัน cardio ไขมันหน้าท้องของเราให้มันแบบ กระจายออกไป มาค่ะท่านี้ก็คือจะเป็นการตั้งตัวอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็แทงเข่าเข้าไปอย่างนี้นะคะ แทงเข่าเข้าไป อย่างนี้ เราจะนับทั้งหมดนะคะซ้ายขวาเลยก็ได้หรือว่าจะ นับซ้ายขวาเลยก็ได้ค่ะทั้งหมด30ครั้งนะคะ ก็คือตกข้างละ15ครั้งเนาะ ท่านี้เราจะทำเร็วก็ได้หรือเราจะทำช้าก็ได้นะคะถ้าทำเร็วมันก็จะเหมือนกัน cardio ไปด้วยในตัวนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะอย่าต่ำมากไปหรืออย่าสูงมากไปอย่างนี้นะคะต้องประมาณนี้เนาะเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ มาค่ะเริ่มกัน1 2 3 ถ้าใคร แบบชอบแบบไม่เร็วมากก็ช้ากว่านี้ก็ได้นะคะแต่สายรู้สึกว่ามัน เร็วๆแล้วมันเหมือนมันทรมานแล้วมันจบเร็วดีอะ เซตที่2ต่อเลยไหม มาค่ะ 1 2 3อีกเซตเดียวค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรขอพักหายใจแป๊บนึง มาค่ะเซตสุดท้ายให้มันจบๆไป1 2 3 หอบค่ะ ค่ะหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมีการยืดกล้ามเนื้อนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มยืดกันเลยเอาที่ช่วงแขนก่อนนะคะยกแขนซ้ายเราจะต้องบอกไงดีเอาแขนไหนก็ได้ที่มันสลับกันเป็นอย่างนี้นะคะซ้ายก็จะบอกซ้ายขวาไม่ถูกนะงัดกันอย่างนี้นะคะแล้วหันหน้าไปทางตรงข้ามกับมือที่เรายืดออกไป จะได้ยืดตรงช่วงนี้นะคะแขนเราช่วงนี้เนาะ ทำค้างไว้ค่ะ 5-10 วินาทีเนาะ สลับข้างค่ะ ค่ะแล้วก็จะได้ยืดช่วงไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อตรงหลังช่วงบนนะคะเอาแขนสลับกันอย่างนี้ นะคะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมข้างหลัง อย่างนี้นะคะเอาแขนสลับกันอย่างนี้แล้วใช้มือเนี้ยกดข้างนี้ลงมานะคะให้มันรู้สึกตึง สลับข้างค่ะ แล้วก็จะมา ยืดหน้าท้องกันนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่ใส่ศอกไปนอนคว่ำลงไปค่ะ แล้วก็ตั้งศอกอย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้นมา เงยหน้าขึ้นนะคะเอามือชิดตัวมันจะได้ดันขึ้นเยอะๆนะคะ แอนให้สุดๆค่ะจะได้ยืด หน้าท้องเนาะ ค่ะแล้วก็ นั่งทับขาลงไปเลยค่ะซ้อนนี้แล้วก็ดันไปข้างหลังอย่างนี้นะ โอเค บิดเอวนิดหน่อย อย่างนี้เนาะ โอเคค่ะวันนี้ก็การออกกำลังกายไม่ใช่การออกกำลังกายดิเรียกว่าไงดีการ weight training หน้าท้องนะคะที่อยากมีหน้าท้องกระชับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอวคอดท้องบางอะไรอย่างนี้นะคะก็ท่าพวกนี้ก็คือเป็นท่า basic ที่ทรายคัดมาว่า ทุกคนสามารถออกได้คนที่ยังไม่มีพื้นฐานในการออกกำลังกายเลยก็สามารถทำได้นะคะแล้วทรายก็เป็น คลาสเริ่มต้นอะคือทุกเซตจะแค่ประมาณ 15 ครั้ง แล้วก็จะแค่ 3 เซต คือถ้าเป็นคนที่เขาออกกำลังกาย advance แล้วเขาจะแบบ 20 ครั้ง 5 เซตอะไรเงี้ยทรายก็คือเริ่มแบบ basic ให้ทุกคนดูกัน แล้วก็ทุกคนสามารถเปิดคลิปนี้แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับทรายได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นการออกหน้าท้องถ้าใครอยากดูการออกกำลังกายส่วนอื่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ คราวหน้าทรายก็จะมีมาสอน ช่วงล่าง ใครที่อยากมีก้นงอนๆหรือว่าอยากขาเล็ก อยากให้แบบต้นแขนกระชับไม่มีท้องแขนอะไรเงี้ยเดี๋ยวทรายก็จะมาทำให้ดูกันคลิปหน้านะคะ ก็ทางนี้ทางนั้นการออกกำลังกายให้เห็นผลมากที่สุดก็คือ การกินของเราด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเราออกกำลังกายอย่างหนัก แต่เราก็กินอย่างหนักด้วยอ่ะ มันจะ ไม่เห็นผลที่ชัดเจนมากพอนะคะ ถ้าใครอยากให้แบบ ออกกำลังกายแล้วเห็นผลชัดเจนก็แนะนำให้ควบคุมอาหารควบคุมการกินของตัวเองไปด้วยก็จะเห็นผลมากขึ้นนะคะ แต่ทรายสำหรับทรายจะแบบ เป็นหมูแข็งแรงอะขอกินไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยแล้วกันนะคะ เราออกกำลังกายเพื่อเราได้กินเยอะขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย